ผมเห็นว่าเรื่องนี้เป็นข้อมูลที่มีผลต่อการพิจารณาคดี ผมไม่สามารถให้คำตอบเหล่านี้ได้
เฮ้ยเขาแค่ถามว่าทำไมไม่เปิดข้อมูลดิบได้ทำวิธีนั้นวิธีนี้หรือเปล่ามันจะไปกระทบกับรูปคดียังไงถ้าสิ่งที่อยู่ในรายงานมันไม่มีอะไรเป็นเท็จประกอบแล้วแต่ตัดสินใจปล่อยให้เขาทำลายเนี่ยนะมันมีหลายวิธีมากๆที่จะเปิดเผยผลรายงานซึ่งข้อเท็จจริงก็ต้องเป็นข้อเท็จจริงวันยันค่ำนอกจากท่านไม่แน่ใจว่าสิ่งที่อยู่ในรายงานนั้นถูกหรือผิดแล้วท่านปล่อยให้มันเข้ากระบวนการสืบสวนกี่คนต่อกี่คนต้องมาแก้ต่างกับสิ่งที่อยู่ในรายงานที่อาจจะยังไม่ได้ข้อยุติเพื่อให้ทุกคนได้ติดตามเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันผมขออนุญาตไม่ข้ามไทม์ไลน์วันนี้ผมจะพาทุกคนเข้าไปในห้องประชุมเป็นการประชุมคณะกรรมาธิการหรือกมธ.ที่เราเรียกกันสั้นๆในชุดติดตามงบประมาณซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 ในการประชุมครั้งนี้มีตัวแทนของทั้งประธานชุดสืบสวนข้อเท็จจริงตึกสตง.ถล่มคือนายพิศุทธิ์ สุขุมแล้วก็มีสมาคมโครงสร้างแห่งประเทศไทยโดยอาจารย์ชูเลิศวันนั้นผมเข้าด้วยอาจารย์ชูเลิศได้ตามไปที่ประชุมเรื่องข้อมูลดิบต่างๆการทดสอบคอนกรีตการทดสอบวัสดุต่างๆวิธีการทดสอบต่างๆ
ข้อมูลหลาย ๆ อย่างที่ตอนนี้ปิดทั้งที่ไม่น่าปิด ผลคอนกรีตเชิงละเอียดรูปถ่ายต่าง ๆ ผลจากการควบคุมงาน mix design สมาคมเคยให้คำแนะนำในสิ่งที่ควรจะทำก็คือประเมินปริมาณน้ำส่วนซีเมนต์ในเคสของที่ลาดกระบังมีการวิเคราะห์ เราก็พบว่ามีการเติมน้ำจริง แล้วเป็นสาเหตุของการพังถล่ม มีเรื่องที่มีประเด็นปัญหา microcrack ประเด็นนี้ได้ทำ petrographic ตรวจสอบ microcrack จริงหรือไม่
การตามในห้องประชุมก็เป็นการตามผ่านท่านประธานท่านประธานก็ถามไปที่ประธานก็คือนายพิสุทธิ์นี่แหละ
ในเรื่องของ raw data test result รวมถึงเทคนิคการ test ทางวิศวกรรมต่างๆเนาะ water cement ratio pantograph อะไรต่างๆที่เขาว่ามาเนี่ยท่านได้ทำหรือไม่
แล้วผมอยากให้ทุกคนเห็นท่าที ของนายพิสุทธิ์ว่านายพิสุทธิ์ ตอบว่าอะไร
ผม เห็นว่าเรื่องนี้เป็นข้อมูลที่มีผลต่อการพิจารณาคดี ผมไม่สามารถให้คำตอบเหล่านี้ได้ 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 คือ ผมอาจจะมีผลต่อคดีได้นะครับ ผมขออนุญาตเรียนด้วยความเคารพ
อาจจะมีผลต่อคดีอาจจะมีผลต่อรูปคดีไม่เปิดเผยเฮ้ยเขาแค่ถามว่าทำไมไม่เปิดข้อมูลดิบแล้วเขาถามต่อแค่ว่าได้ทำวิธีนั้นวิธีนี้หรือเปล่ามันจะไปกระทบกับรูปคดียังไงถ้าสิ่งที่อยู่ในรายงานมันไม่มีอะไรเป็นเท็จ แล้วมันเป็นสิ่งที่ทุกคนยอมรับได้และมันถูกถกเถียงโดยสิ้นสงสัยและความจริงหรือข้อเท็จจริงยุติแล้วแล้วมันจะไปกระทบได้อย่างไรยังไม่จบท่านบอกว่าท่านฟังความเห็นของพวกเราทั้งหมดและนำไปใช้แล้ว
คือขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงว่าสิ่งที่พูดต่างๆเนี่ยทั้ง ในเวทีต่างๆ รวมถึงในโซเชียลมีเดียคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงได้นำไปประกอบในการพิจารณาตัดสินใจว่าจะดำเนินการอย่างไรนะครับ ร่วมกับคณะผู้เชี่ยวชาญที่ร่วมในการกระทำแล้วนะครับ อันนี้ขออนุญาตเป็นข้อบันทึกไว้ในกรรมาธิการ
ผมพูดจริงๆนะถ้าท่านนำความคิดเห็นของพวกเราเข้าไปประกอบจริงแล้วท่านยังปล่อยให้มีคนทำลายซากตอของปล่องลิฟต์โดยแทบไม่เหลือตัวโคจอยหรือรอยต่อเย็นเอาไว้เนี่ยผมว่าน่าสนใจมากนะว่าท่านประกอบแล้วเหรอประกอบแล้วแต่ตัดสินใจปล่อยให้เขาทำลายเนี่ยนะ ผลคอนกรีตถ้าท่านฟังมาตั้งแต่แรกได้ยินเสียงที่พวกเราตามตั้งแต่แรกแล้วทำไมข้อมูลมันเพิ่งออกมาหลังๆนี้เองถ้าท่านเป็นวิศวกรถ้าท่านเป็นนักวิชาการมันมีหลายวิธีมากๆที่จะเปิดเผยผลรายงานตัวนี้มันสามารถทำได้ในลักษณะของวิชาการในการสัมมนามันสามารถทำได้เยอะมากๆหลายๆทางมากๆซึ่งข้อเท็จจริงก็ต้องเป็นข้อเท็จจริงอยู่วันยันค่ำท่านไม่ต้องกลัวว่ามันจะกระทบหรอกนอกจากท่านไม่แน่ใจว่าสิ่งที่อยู่ในรายงานนั้นถูกหรือผิด เพราะมันยังไม่ถูกเปิดเผยและมันยังไม่ยุติข้อเท็จจริงถูกหรือไม่ถูกครับ แล้วถ้าท่านไม่เปิดเผยไม่เกิดการโต้แย้งแล้วข้อเท็จจริงมันจะยุติได้อย่างไรผมถามแล้วท่านปล่อยให้มันเข้ากระบวนการสืบสวนไปให้กี่คนต่อกี่คนก็ไม่รู้จะต้องมาแก้ต่างกับสิ่งที่อยู่ในรายงานที่อาจจะยังไม่ได้ข้อยุติเพราะว่านักวิชาการหลายๆคนในประเทศนี้หลายๆส่วนในประเทศนี้ส่วนมากในประเทศนี้เขาไม่ได้มีส่วนร่วมในการโต้แย้งไงแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันแต่ในคลิปนี้ทุกคนจำชื่อประธานคณะสืบสวนคนนี้ไว้ให้ดีพิศุทธิ์ สุขุม